สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง Bandan Amulets นะครับ พบกับ Bandan Amulets อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ Bandan Amulets จะมีพระเครื่องพระบูชาไทยมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ปาฏิหาริย์หลวงพ่อพุธฐานิโย เหตุเกิดณโคราช ปาฏิหาริย์มีจริง จากประสบการณ์ตรงจากคำบอกเล่าของศิษย์หลวงพ่อพุธครับ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2552 ขณะที่ผมขับรถยนต์กลับบ้านเมื่อเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ผ่านห้างแมคโคร ถนนมิตรภาพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และจอดรถรอไฟแดงอยู่ที่สี่แยกโรงแรมพีกษัตริย์ ผมจอดชิดขวาเพื่อที่จะยูเทิร์นจากคำบอกเล่าของผู้เห็น เขาบอกผมว่ารถผมจอดอยู่คันที่ 6 คันข้างหน้าของผมเป็นรถฟอร์ด เหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น เมื่อมีรถ10 ล้อบรรทุกหินยี่ห้ออีซูซุ ป้ายทะเบียนจังหวัดบุรีรัมย์ วิ่งมาจากเลนที่ 2 พุ่งเข้าชนท้ายรถของผมอย่างแรง จนรถผมชนไปที่รถคันหน้าคือรถฟอร์ด และชนต่อไปอีก4 คัน ความแรงของการชนทำให้รถผมกระเด็นมาอยู่ด้านหน้าสัญญาณไฟเขียวไฟแดงพอดี ความรู้สึกในขณะนั้น ราวกับฟ้าถล่มแผ่นดินทลายก็ไม่ปาน หลังจากนั้นผมได้ร้องเรียกให้คนช่วย ซึ่งก็มีช่างเบียร์และพี่อีกคน มาอุ้มผมออกจากตัวรถ ทางด้านหน้าต่างด้านคนขับ ผมต้องออกทางหน้าต่างรถ เพราะประตูด้านคนขับไม่สามารถเปิดได้ และรถผมก็ติดแก๊ส LPG ด้วย พอผมออกจากรถมาแล้ว ผมก็มานั่งอยู่กลางสี่แยกที่เกิดเหตุ ตอนนั้นผมมีสติสัมปชัญญะดีอยู่ ช่างเบียร์ได้มาเขียนเบอร์โทรศัพท์ที่มือของผมไว้ เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง หากมีอะไรให้ติดต่อเขาได้ ช่วงนั้นก็มีบรรดาไทยมุงมาดูเหตุการณ์จำนวนมาก เพราะเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมาก มีรถที่ถูกชนกันทั้งหมด7 คัน ส่วนคนขับรถ10 ล้อ ได้เพ่นหนีไปตามระเบียบแล้ว สักพักหนึ่งมีคนตะโกนว่าแก๊สรั่วแก๊สรั่ว เพราะรถผมเป็นรถใช้แก๊ส บรรดาผู้คนก็วิ่งหนีกัน ผมก็ตกใจเดินเท้าเปล่า ออกมาหลบที่หน้าสำนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ก่อนจะมีรถดับเพลิงเอาน้ำมาฉีดที่รถผม เพื่อป้องกันแก๊สระเบิด พอดีกับช่วงนั้นรถพยาบาลของโรงพยาบาลมหาราช ได้มาจอดอยู่ที่กลางสี่แยกพอดี ผมจึงได้ขึ้นรถพยาบาลโดยสภาพตัวเปล่าไม่ได้ใส่รองเท้า และไม่ได้เอาข้าวของอะไรออกมาจากรถสักชิ้นเดียว รถพยาบาลนำผมไปส่งที่โรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครราชสีมา เพราะผมมีอาการเจ็บหน้าอก หมอนำผมไปเอ็กซเรย์กระดูกซี่โครงและเอ็กซเรย์สมอง โชคดีซี่โครงไม่หัก หรือสมองบอบช้ำแต่อย่างใด จะมีแต่อาการเจ็บที่หัวบวมปูด และรอยฟกช้ำดำเขียวที่ขาด้านซ้าย รวมถึงมีเลือดไหลที่มือทั้งสองข้าง และที่เท้าด้านซ้าย ผู้จัดการร้านอาหารที่ผมมีหุ้นอยู่2 คน ได้เข้ามาเยี่ยมผม และแม่ผมก็ตามมาเยี่ยมพร้อมทั้งนำตัวผมกลับบ้าน เพราะหมอตรวจแล้วลงความเห็นว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก ถึงกับต้องนอนโรงพยาบาล ผมกลับมารักษาตัวที่บ้าน โดยหมอให้ยามากิน ผมคิดว่าปาฏิหาริย์จากบุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธานิโย ช่วยคุ้มครองผมไว้ทำให้ผมไม่ถึงกับเสียชีวิต หรือพิการทั้งๆที่รถผมพังยับเยิน ชนิดซ่อมไม่ได้ ดังภาพที่เอามาให้ดูกัน ที่ผมเอ่ยนามหลวงพ่อพุธก็เพราะว่าผมได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของท่านมาตลอด ผมมีความซาบซึ้งและเห็นคุณค่าของคำสอนของหลวงพ่อเป็นอันมาก ผมใช้เวลาในการรักษาตัวนานถึง3 เดือน จึงหายเป็นปกติ ผมเชื่อว่าการได้ปฏิบัติธรรม สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ทำให้เรื่องหนักและร้ายแรงให้เบาลงได้ ดังเหตุการณ์จริงที่ผมได้ประสบมา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง วันนี้ Bandan Amulet ก็มีพระเครื่องในเรื่องราวมาให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ